เดี๋ยวเราจะลงน้ำกัน โอ้ยปลาเต็มเลย นี่ว่ายน้ำกับปลา ไม่ได้เที่ยวแบบนี้มาตั้งนานเนาะ หมดโควิดแล้วได้มาเที่ยวได้เปิดประเทศอะไรอย่างงี้ก็โอ้โหชิลมาก โอ้โหธรรมชาติสวยมากเลย มองไปรอบๆ สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้โอ้โหรู้สึกซุ่มซ่ามากเพราะเราอยู่ริมทะเลเลยที่นี่คือจังหวัดกระบี่ภาคใต้ของเราครับ ผมตั้งใจว่าจะพาไปเที่ยวหมู่เกาะห้องไม่ว่าจะเป็นเกาะเหลาละดิงเกาะเหลาบิเละเกาะผักเบี้ยและจะนั่งเรือเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าทะเลในหรือว่าลากูนในนั้นเนี่ยน้ำทะเลจะสีเขียวฟ้าทะเลภาคใต้ของบ้านเราเนี่ยติดอันดับว่าเป็นทะเลที่สวยมากๆสวยติดอันดับโลกเดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนก็เลยพามาขึ้นเรือที่ท่าเรือนพรัตน์ธาราที่ยืนอยู่ในขณะนี้เลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป อยากให้ได้เห็นว่าที่ภาคใต้เนี่ยถ้าตื่นเช้าๆหน่อยเราจะได้เห็นหมอกนะจะอยู่ตรงทิวเขาตรงนู้นมองไปไกลๆโห สวยมาก นี่แค่ริมหาดนพรัตน์ธารานะเนี่ยน้ำยังใสขนาดนี้ เราเดินมาถึงท่าเรือแล้วนะครับเราจะมาขึ้นเรือลำนี้เลยหมดหน้ามรสุมก็จริงแต่ว่าก็ยังมีฝนอยู่นิดหน่อยแต่ความสวยงามก็ยังสุดยอดนะเดี๋ยวเราขึ้นเรือกันแล้วเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ชอบเบิ้ลเครื่องด้วยไปขึ้นเรือดีกว่าไปเร็ว โอ้โห เรือโยกเลยเว้ย เอาละขึ้นเรือมาแล้วเราก็ใส่ชูชีพเรียบร้อยเดี๋ยวจะนั่งเรือไปอีกประมาณสัก30 นาทีจะไปถึงจุดแรกก็คือเกาะเหลาลาดิงแต่ทุกคนเนี่ยต้องใส่ชูชีพตลอดเพราะว่าเป็นกฎเรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวเราลุยกันเลยเรือออกแล้วนี่ไปเลย เอาล่ะเรามาถึงจุดแรกแล้วจุดนี้เนี่ยจะชื่อว่าเกาะเหลาลาดิงนะครับซึ่งเป็นภาษามาลายูแปลว่าสวรรค์นั่นเองหรือว่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะชื่อว่า Paradise Island นะครับนี่เราเห็นว่าเนี่ยน้ำสีเขียวมรกตแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกลับมาเที่ยวให้ได้หายคิดถึงกันแล้วโดยในอดีตเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าจะมีพวกปะการังเนี่ยเต็มไปหมดเลยอยู่ข้างล่างแต่ว่าเนื่องจากว่าการท่องเที่ยวมันเข้ามาทำให้ปะการังมันเริ่มหายไปแต่ว่าความสวยงามอ่ะก็ยังคงอยู่นะเราสามารถลงไปเดินเล่นในเกาะอันนี้แล้วก็ว่ายน้ำรอบๆเกาะตรงนี้ได้เลยซึ่งมันก็จะเป็นอ่าวเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราจะนั่งเรือเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปลงเล่นน้ำกันไป ตรงนี้เนี่ยมันเป็นภูเขาหินปูนนะเห็นรอบๆเนี่ยเป็นหินปูนหมดเลย ดูสิโหบรรยากาศน้ำใสมาก ปิ้งเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยต้องเล่าว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีจุดเล่นน้ำที่เป็นเชือกสีเหลืองๆเนี่ยรอบๆไปนะครับเพราะว่าเขาระวังไว้บริเวณนี้เนี่ยมันจะมีพวกเป็นเหมือนปะการังสมัยก่อนแล้วก็จะมีพวกตัวหอยเม่นนะมันแอบซ่อนตัวอยู่คือถ้าเราเผลอไปเหยียบเข้าไปเนี่ยโอ้โหเจ็บขาแย่เลยก็ให้เล่นตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ลึกมากด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนภูเขาหินปูนซึ่งเขาเลี้ยงนกนางแอ่นไว้ก็บางคนเนี่ยก็จะเข้าไปเก็บรังนกที่ได้สัมปทานมาก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่เหมือนแบบเป็นหาดที่เข้ามาเป็นอ่าวเล็กๆแล้วก็มองออกไปจะเห็นวิวของจังหวัดกระบี่สวยงามมากเอาล่ะไปเล่นน้ำดีกว่าเฮ้ย โอ้ยปลาเต็มเลยนี่ว่ายน้ำกับปลา เรามาถึงเกาะผักเบี้ยแล้วตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูมันจะเป็นเหมือนทะเลแหวก น้ำทะเลเนี่ยใสใกล้เคียงกับเกาะเหลาละดิงที่เมื่อกี้เรามาเลยนี่เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นกัน เราเที่ยวแบบ New Normal แม้ว่าเราจะเล่นน้ำทะเลแต่อย่าลืมใส่แมสนะครับผม เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงชื่อเกาะผักเบี้ยนะครับเพราะว่าในอดีตตรงนี้เนี่ยจะมีผักเบี้ยเต็มไปหมดเลยผักเบี้ยเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยมันใช้ในการแก้พิษต่างๆได้เช่นเวลาเราไปโดนแมงกะพรุนเหยียบแมงกะพรุนปุ๊บเราก็เอาผักเบี้ยเนี่ยมาตำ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 จนเละแล้วก็เอาผักเบี้ย มาโปะไว้ที่ขาแต่ปัจจุบันเนี่ยผักเบี้ยมันไม่ค่อยมีแล้วมันจะเหลือแต่ผักบุ้ง ซึ่งผมก็ยัง ไม่เห็นเลยว่าผักบุ้งอยู่ไหนแต่เล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าที่ผมบอกว่าในตอนเช้ากับตอนเย็น มันจะเหมือนทะเลแหวกเลยซึ่งมันจะเดินไปตรงนี้มันจะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราลอยอยู่กลางน้ำแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวผมวิ่งไปทดลองให้ดู นี่เหมือนอยู่กลางทะเล โอ้โห บรรยากาศดีมาก นี่ อาจจะคิดว่านี่คืออะไรอันนี้คือสาหร่ายทะเลนะครับ นี่ ที่เอาไปทอดกิน หรือเอาไปใส่ในแกงจืด เค็มเหลือเกิน มาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเกาะห้องลากูนจริงๆแล้วในกระบี่เนี่ยจะมีเกาะห้องหรือว่าเกาะปีเละทั้งหมด 2 จุด ก็คือเกาะห้องตรงพีพีแต่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเกาะห้องลากูนที่เรียกว่าเกาะห้อง เพราะว่าจะมีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียว ก็คือทางนี้เลย เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเวิ้งเป็นอ่าว ที่คนเนี่ยจะไปลงเล่นดำน้ำดูทรายสีขาวๆกัน โดยที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เกิดมรสุม เวลามีคลื่นลมแรงๆหรือพายุเนี่ยชาวเรือชาวประมง เขาจะแล่นเรือเข้าไปในเกาะห้องแห่งนี้ครับ แล้วก็จะไปจอดเรือรอที่มรสุมและพายุมันสงบก่อนที่จะค่อยหลบออกมา คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบกำแพงธรรมชาติที่เป็นเกาะห้อง ที่ผมบอกว่ามีทางเข้าออกเพียงทางเดียว เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยจะสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ไปเลยครับพี่ ลุย นี่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก่อนแล้วด้วย ช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มทยอยกลับมาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาปิดไปเพราะว่ามันมีโควิดใช่ไหมมันก็ทำให้ธรรมชาติมันได้ฟื้นฟูตอนนี้วันที่เรามาเป็นช่วงน้ำขึ้นพอดีน้ำทะเลจะใสมากๆสีเขียวฟ้าไปกับท้องทะเลแล้วก็ท้องฟ้าสวยมากโห นี่เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วหลังจากที่คนเนี่ยคิดถึงการท่องเที่ยวมานานนี่ก็ได้กลับมาเที่ยวไทยให้ได้หายคิดถึงอีกครั้ง มองไปรอบๆนี่โหมันเป็นเหมือนอ่าวแบบ โหแต่ไม่มีหาดทรายนะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นสูง จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาแวะจอดเรือให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลงไปว่ายน้ำดำน้ำเล่นดูก็จะมีหลายจุดเลยบางคนอยากเห็นแนวของป่าโกงกางก็ไปว่ายเล่นตรงนี้บางคนอยากเห็น น้ำใสๆมีปลาว่ายก็มาว่ายแถวๆนี้ได้แล้วก็ดูวิวไปรอบๆเหมือนเราอยู่ในภาพวาดเลยตรงนี้มันสวยมาก โอ้ เดี๋ยวเราจะลงน้ำกันที่นี่คือเกาะห้องลากูน อ้าว ยืนดิ ไม่ได้เที่ยวแบบนี้มาตั้งนานเนาะ พอ หมดโควิดแล้วได้มาเที่ยวได้เปิดประเทศอะไรอย่างงี้ก็โอ้โหชิลมาก โอ้โหธรรมชาติสวยมากเลยมองไปรอบๆนี่ และนี่คือช่วงเที่ยวไทยให้หายคิดถึง ซึ่งผมเนี่ยจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนคิดถึงรอต้อนรับให้นักท่องเที่ยวทุกคนกลับมา การท่องเที่ยววิถีใหม่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างกับผู้คนนะครับรวมถึงจะต้องล้างมือบ่อยๆ โดยสถานที่ท่องเที่ยวปัจจุบันก็จะมีเจลแอลกอฮอล์แบบนี้เตรียมไว้ให้แล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็พกส่วนตัวไว้ด้วยจะได้ล้างมือบ่อยๆตลอดเวลาแบบนี้จะได้สะอาดนะครับ ล้างแบบนี้พร้อมแล้วไปเที่ยวกัน ตอนนี้เรามาถึงเกาะห้องใหญ่แล้วนะครับ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราไปแวะว่ายน้ำเล่นตรงนี้เราก็จะพักกินข้าวก่อนที่สุดท้ายเนี่ยผมจะพาเดินขึ้นไป ข้างบนนู้นเลยจะไปดูจุดชมวิวที่เขาบอกว่าต้องเดินขึ้นไปประมาณ 419 ขั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เป็นโป๊ะแบบนี้ น้ำใสมากครับทุกคน นี่เห็นปลาว่ายเลยโห เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูจุดชมวิว 360 องศานะครับ ที่เขาบอกว่าต้องเดินไป 419 ขั้น นี่ก็จะเป็นทางเดิน ระหว่างทางเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ แล้วเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเจอกับบันไดที่เดินขึ้นไปเขาบอกว่าชันมากๆ เราก็จะต้องเตรียมตัวพกน้ำ1ขวดนะ ผมก็ใส่ชูชีพไปด้วยเผื่อตกลงมาก็กางชูชีพเฮ้ยมันคนละอันนี่มันชูชีพว่ายน้ำมาโถเอ้ย ไอ จุดชมวิวเกาะห้อง 360 องศาหนึ่งเดียวในทะเลอันดามันนี่ก็จะมีข้อควรปฏิบัติด้วย ว่าเดินเส้นทางนี้ได้ไหมร่างกายแข็งแรงไหมไม่ทิ้งขยะถ้าใครเอาขวดน้ำมากินเนี่ยก็เดี๋ยวต้องเอากลับลงมาทิ้งข้างล่างด้วย แต่บันไดเนี่ยจะค่อนข้างชันผู้ใหญ่เนี่ยผมอาจจะไม่แนะนำนะให้เด็กๆที่ฟิตๆหน่อยเดินขึ้นไปเพราะว่ามันจะสูงมากโอ้โหมองขึ้นไป เสียดฟ้าจริง ตะกี้มีคนเขาเดินลงมาเขาบอกว่า ปวดขาปวดขาเจ็บขาไปหมดแล้วฟังแล้วก็สบายใจเออ โอ้โห ทางชันมาก โอ้โหมองขึ้นไปตรงนี้นี่คือทางชันสูงมาก นี่ โอ้โห วิวสวยมาก โอ้โห โอ้โห สูงมาก โอ้ สูงมาก ตอนนี้เรามาถึง <laughs> จุดพักจุดที่2นะครับแหมแค่จุดชมวิวที่2ก็สวยแล้วนะเพราะเราได้เห็นหมู่เกาะห้องตรงนี้แล้ว แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าแข็งใจอีกนิดนึงเดี๋ยวเดินขึ้นไปสวยกว่านี้อีก พอผมหันไปดูทางเดินแล้วก็ ไปก็ได้ไป ลุยกันต่อ ไกลละไกลละ ไกลละไกลตายแล้วตอนนี้ไกลตายหายใจไม่ออกโอ้โหตายแล้วใส่หน้ากากเดินขึ้นเขา โอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วมั้งแค่นี้ก็สวยแล้ว โอ้โห เดินมาตอนนี้เนี่ยเราใช้เวลาไปประมาณ เยอะกว่าที่คิดประมาณสัก20 นาทีเรามาถึงจุดที่3ยังไม่จุดสุดท้ายนะจุดสุดท้ายจะอยู่ข้างบนสุดจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นวิวแบบประมาณสัก180 องศาก็จะมองไกลๆออกไปก็ถือว่าสวยมาก ดูดิเนี่ยหมู่เกาะภาคใต้อะเสน่ห์คือสวยมากคือจะเป็นเกาะหย่อมๆแบบเนี้ย นี่แหละที่เขาชอบมาถ่ายหนังถ่ายอะไรกันเพราะบ้านเราสวยขนาดนี้โหคิดถึงการท่องเที่ยวเหลือเกินได้กลับมาเที่ยว สูดอากาศหายใจ ดีมากเลยได้พักผ่อนไป ลุย ถึงแล้ว นี่คือ จุดชมวิวแบบ360 องศานะครับ จะมีบอกด้วยว่าแต่ละจุดเป็นอะไรบ้างก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาดูนะก็จะมีเนี่ย เกาะผักเบี้ยที่เราไปมานู่นเลยไกลๆเลยแล้วก็มีเกาะจาบังเกาะไคร่เกาะกายาคือชื่อทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชื่อภาษามาลายูนะเพราะว่าเมื่อก่อนแถบนี้เนี่ยคือคาบสมุทรมาลายูเดี๋ยวให้ดูไฮไลท์เด็ดตรงนี้เนี่ย ถ้ามองข้างล่างลงไปเนี่ยจะเป็นวิวที่เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันก็คือตรงเกาะห้องใหญ่ข้างล่างโหน้ำทะเลใสแจ๋วแล้ว แล้วก็ต้องดูสภาพอากาศว่า เราอาจจะได้ไปแวะอีกหนึ่งจุดที่จะได้เห็นปลาการังและปลาการ์ตูนแต่ต้องรอดูนะว่าจะมีลมแรงหรือเปล่าถ้าลมแรงเราอาจจะเล่นไม่ได้แต่ถ้าลมดีฟ้าเปิดกว่านี้เราก็จะดำน้ำได้ ใครที่แข็งแรงแข็งแรงเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าเดินขึ้นมาชมวิวคุ้มมาก แหมได้มายืนพักหายใจแบบนี้ถือว่าหายเหนื่อยจากที่เดินมา 419 ขั้นเลย วันนี้มาสรุปดีกว่าว่าทั้งวันผมพาไปเที่ยวที่ไหนที่จังหวัดกระบี่ที่ผมพานั่งเรือมาเกาะห้องกันบ้างนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือหาดนพรัตน์ธารา นั่งเรือไปที่เกาะเหลาละดิงนะครับ แล้วก็ไปดูความสวยงามไปว่ายน้ำจากนั้นเนี่ยก็ไปที่เกาะผักเบี้ย แล้วก็เข้าไปที่ลากูนหรือว่าทะเลในนะ แล้วก็มาที่เกาะห้องใหญ่ แล้วก็เดินขึ้นมาจุดสุดท้ายก็คือจุดชมวิว 360 องศาของเกาะห้องใหญ่แห่งนี้ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากรู้แล้วว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ขึ้นมาเลย นี่คือรายจ่ายของทั้งวันนะครับ ภาคใต้ของเราทะเลสวยงามมาก ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศ แต่ได้ความรู้สึกสวยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนหลุดมาจากในรูปภาพยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับ ขึ้นมาเลยนี่คือ QR code หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วสแกนนะฮะมันจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง ถ้าสแกนไม่ทันก็ search ใน Facebook ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง เที่ยวทั้งที อยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมโจวี่และรายการของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามไม่ดีห้ามพลาดสำหรับสัปดาห์นี้ ขอทิ้งท้ายไปด้วยวิวแบบ 360 องศา ของเกาะห้องใหญ่จังหวัดกระบี่ โอ้โหน้ำเย็นสบาย เอาละตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้าย <laughs> เกาะแดงเราจะไปลงดำน้ำกัน นี่ ขอขอบคุณ บริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.